เอ่ม ตอนไหนเพื่อนจะมาวันนี้ นานจังวะ
มาแล้ว
ไปไหนมาเพื่อน
อ๋อพอดีฉันเพิ่งติดธุระอะ
ติดธุระอะไรล่ะ
ธุระก็คือ ฉันพา ฉันพา น้อง พาพาน้องไปโรงเรียนเนาะ
อ๋อเหรอ อืม
ขอโทษที่มาช้านะ
เข้าใจ ไม่เป็นไร ตอนนี้ฉันก็มีภารกิจที่เร่งด่วนเพื่อไป เป็นตำรวจ
อ่ะฉันมีอะไรให้นายดู
อะไรล่ะ
นี่ไฟฉายฉันเอามาให้
อ๋อ ขอบคุณมากเพื่อน
อ่าไปเลย
ไปใช้อันนี้ อ่า ขอบคุณมาก มันเป็นอันเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้อันเดียวกันมันรุ่นใหม่
อ๋อ ไม่เป็นไร
ฉันเอามาให้นายหน่อยนะ นายจะได้กับโจรได้โจรมันหนีไปทางไหน นายต้องใช้
ฉันว่ามันมีโจรหลายคนแน่นอนเพื่อนเอ๋ย
เชื่อฉันเถอะ ท่านั้นโอ้ยฉันลืมไปรับลูกเอ้ยฉันลืมไปรับน้องสนิทเลย
โอเคไปสิ
หมูจะคุยกับเพื่อนไปแล้วเจอกัน อืมอืมลูกกำลังทำอะไรอยู่นะ อืมอืมอืม
ออกไปเดินเล่นดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย ตำรวจ หลบก่อน เดินไม่ได้
อืม
เดินไม่ได้
อืม เดินไปหาเพื่อนดีกว่า
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
มึงอยากตายหรือเปล่าไอ้โจรอืม
อืม
มีปืนนะ
อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืม คิด
อย่าท้าทาย
ปืนแค่นี้มันทำอะไรฉันได้
ลองดูนี่สิ
เออ
อย่าหาเรื่องตำรวจ
อะไรเนี่ยวิ่งถึงปีนไปดังคาทำไมเนี่ย หนูเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงปืนน่ะ
อ๋อ ฉันยิงโจรนะเพื่อนเอ๋ยมันจะมาปล้นฉันอ่ะ
อ๋อ แล้วนายให้
เอาไป
นายได้ให้ นายได้ปืนใหญ่ที่ฉันให้ไว้ไหม
นี่ไง
โอ้สุดยอด มีปืนอีกอันหนึ่ง
เอาอีกแล้วเหรอ
ปืนอันไม่ใหญ่กว่านี้ นายใช้ปืน
ไม่ต้องลดให้ฉันหรอก
นาย นายใช้ปืนอันไหนปืนเล็กหรือปืนใหญ่
ฉันมีปืนพก แต่ฉันก็มีปืนพก
อ๋อปืนโอเคบุมพร้อมเอาไปเลย
โอเค
ถ้ามา
เอาแล้วได้
ฉันเอาหูฟังมาให้
เอาอะไรนะ
เอาหูฟังมาให้
เอาอะไรมา อ๋ออืมอืมขอบคุณนะ
โอเคเดี๋ยวนายเราลองคุยกับเขาดูนะ
อ่าฮะ
ฮัลโหลดีกว่าตุ้งตุ้ง ตุ้ง นางก็ยิงที่ต่อยแล้วหนีดีกว่า อืมอืมอืม
หยุด หยุด เดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บก่อน
อืม คุณจะทำอะไรอ่ะ
ผมจะยิงคุณไงคุณมาทำอะไรที่บ้านของผม
โอ้ผม ผมได้มา เออผม ไอ้ดิงดิงผมจะ มาบุญมาขโมย
โอเคไม่ต้องพูดเยอะ
อืม อืมอืม แล้วไม่ทำอะไรเลยเหรอ
ฮะ
แล้วแล้วนางไม่ทำอะไรเลยเหรอ
อ๋อเน็ตแลก เน็ตของนาง เกมเด็ดมันไม่ออก
เออ เออผมลองแล้วครับ คนพาตับผมมาที่ไหนเนี่ย
ไม่ไปก็โดนยิงเหมือนเดิมนั่นแหละ
อืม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 กับที่ภูเขาด้วยเนี่ย อืม อืม
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ
อืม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 
เดี๋ยวมันมืดดูดิตรงนี้
เฮ้ย อย่าทำอะไรผมเว้ย อืม
ไม่เป็นไรนะเจ้านักโทษ
อืมอืมอืม
เดินไป นี่ฉันนำท่า
จัง
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่มาดูคลิปด้วยนะแล้วก็มาอย่าลืมกดซับด้วย นี่คือคลิปภาคสองของพวกเราเราก็มาทำภาคต่อให้คุณดูแล้วแล้วก็อย่าลืมมาดูด้วยนะ
เดี๋ยว โอเค นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ด้วย
แล้ว ชื่อว่าอีปี
แล้วก็ อย่าลืม สตรีมวันอังคารแล้วก็พฤหัสแล้วก็วันเสาร์ด้วยนะครับผม วันอาทิตย์ถึงเวลา หนึ่งทุ่มสี่ทุ่มครึ่งด้วยนะครับโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า
มาเจอกันได้
บ๊ายบาย